โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG PC กันอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังโดดร่มลงไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับตามเพื่อนเบอร์4ไปสีเขียว น่าจะเมืองนี้นะครับซึ่งเมืองนี้นี่ เป็นเมืองเริ่มต้นเลยนะครับคือเรานั่งเครื่องบินมาปุ๊บกดโดดได้โดดเลย คนน่าจะเยอะน่าดูซึ่งมันก็เยอะจริงๆครับว่าแต่ผมจะลงตรงไหนแล้วเนี่ยชิบหายละสวยแล้วกูแม่งเพื่อนก็พามาที่ไหนก็ไม่รู้กูแม่งก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นซะด้วยเวรเอ้ยต้องไปลงปลายๆไหม ตามเบอร์4ไปสีเขียว จะได้ป่าวะท่านผู้ชมผมว่าผมตายคาอากาศแน่เลยดูทรงแล้ว กูไม่น่ารอดแล้ว รอดไหม ได้อยู่ไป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 ไอ้เขียวไอ้เขียวแม่งโดนแล้วไอ้เขียวแม่งโดนคนแรกเลยไอ้เขียวตายหาแล้วไอ้เขียวตายหาแล้วแม่งเอ้ย โอเคปืนมาไอ้เขียว เขียวอย่าเพิ่ง ไอ้แดง ไอ้แดงก็ไปแล้ว ไอ้แดงกับไอ้เขียว ชิบหายแล้วท่านผู้ชม กูกำลังไปกูกำลังไปโอ๊ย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  ชิปละ ชิปละ มันมาแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยตายห่ากันหมดตายห่ากันหมด คือผมก็ไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมว่าทำไมเวลาเราเปิดคลิปมาทีไรเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเปิดมาแม่งกูตายตลอดเลยไม่รู้เป็นห่าอะไร ผมไม่เข้าใจเลยนะครับคือเปิดมาเนี่ยไม่เคยแบบดีๆเลยเปิดมาปุ๊บตายโดดลงไปกูตายตายแล้วก็หมดตี้ด้วยนะประเด็นนะโอ้ทำไมเกมนี้มันเล่นยากเหลือเกินวะ เอาละตอนนี้เรากลับมาที่เดิมของเรา ไปหนาน ตรงนี้เหมือนจะมีศัตรูอยู่ประมาณ 2-3 คนอาจจะเป็น 2-3 ตี้แล้วมั้งถ้าให้เดานะ โอ้โหแม่งจะขึ้นชั้น2ก็ไม่ได้ป้าเอ้ยปิดประตู โอเค ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ข้างนอกว่าไงไอ้เหลืองไอ้เหลืองไปแล้ว โอเคครับจังหวะนี้หาปืนอย่างเดียวกูหาปืนหาถังน้ำมันเอามาทำไมไม่รู้เก็บมาก่อน <laughs> กูเก็บก่อนเก็บอะไรนะกูเก็บเอ้ยอะไรวะใจเย็นๆเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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  กูไปละกูไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ เอ้ยอะไรวะโอ้ไม่โอ้ปืนปืน ไอ้ปืน แม่งอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว ตรงนี้ชุบได้ไหมท่านผู้ชมว่าผมจะทำได้ไหมผมไม่มีปืนไม่มีห่าอะไรเลย ซวยแม่งอย่างซวยเลย กูไม่มีห่าอะไรเลยโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห ไอ้ฟวยเอ้ยตายเพื่อนกูตายแล้วกูก็เป็นลายต่อไปซะนะ ไอ้ด่านนี้แม่งชุบไม่ได้ด้วยแม่งมาละแม่ง ยา เจริญละตานี้ตีไม่ครบคนท่านผู้ชม มากัน3ทีมนู้นเขามีกัน4ทีมอื่นอ่ะโอ้โหตายห่าแล้ว จังหวะนี้ต้องรีบลงแต่ว่าทีมมันลงไปก่อนแล้ววะดิ สวยจริงๆโอ้โหแม่งแล้วแม่งลงที่ที่แบบไม่น่าจะลงอ่ะ เราต้องไปไกลๆท่านผู้ชม เราต้องมาทางนี้แล้วกูจะโดดบนนี้เฮ้ยตก ยังอยู่ อย่าเพิ่งบวกนะเว้ยเพื่อนใจเย็นนะเว้ย ฟาร์มก่อน เฮ้ย มึงใครเนี่ยฮะ มึงใคร มึงเป็นใครวะฮะ มึงทำไปทำไมอ่ะมึงทำไปทำเพื่อ โอ้ ไม่ต้องเล่นแล้วกู ยังไงครับจังหวะนี้เพื่อน มันซัดกันแล้ว แล้วผมทำยังไงอะเดี๋ยว โอ้โหแม่งเอ้ยกูแม่งไม่เคยอยู่สุขเลยไม่เคยได้อยู่แบบสุขสบาย ชวายไว้แว้งอะไรเลยอะแบบ มึงจะล่อกูอย่างเดียวเลยไอ้เวน ไอ้ชั่วเอ้ย ยังไงครับเพื่อนเราผมซ่อนในห้องน้ำก่อนแล้วกัน ห้องส้วมเนี่ยละกูเอา มา แดกขี้ไปมึง เฮ้ย ท่านผู้ชม เหมือนเพื่อนจะรอดมาได้ครับ แล้วเขากำลังจะมาช่วยผม เสียงอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้ครับผมอยู่ในห้องส้วมโอเค โอ้ เฮ้ยคนนี้น่าจะพึ่งพาได้อยู่ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ใคร ใคร ใครวะ ใคร ใครไม่รู้แต่กูไปก่อนดีกว่ากูอยู่ไม่ได้ กูไปละอย่างน้อยอยู่กับเพื่อนกูปลอดภัยเว้ย อาจจะแบบว่าฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราไม่ถูกฆ่าก็โอเคละ ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยโอ้โหแม่งโหดจัดเลยวะ เฮ้ยมันเอาเรื่องอย่างไว้หมอนี่เนี่ย เฮ้ยเอาแล้ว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 ท่านผู้ชม เอาแล้วกูลิ้นพันแล้วตอนนี้มา ไหนใครใครมันมาหาเรื่องเบอร์หนึ่ง ข้างบนเหรอ ชิปแล้ว ชิปแล้ว ตาย ผมว่าผมทำได้ ถ้าผม ตั้งสติ เอาแล้วแม่งออกไปแล้วไอเวียนเพื่อน ไม่นะ เพื่อนมึงไม่น่าออกไปเลย มันน่าอยู่ชั้นสองนะผู้ชม มัน เฮ้ย มึงรู้ได้ไงอะ เอาละตอนนี้เรามาเริ่มกันใหม่ท่านผู้ชม อันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นโหมดนี้แล้วนะไอ้โหมดเมื่อกี้มันยากไปนะครับพอเลยอย่าเล่นเลยนะ <laughs> มันมองไม่เห็นห่าเลยจอแม่งแคบแคบ อ่ะอันนี้เปลี่ยนมาละ โหมดประจำของเรา มาดูกันซิว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าเฮ้ยมึงทำไรตกใจหมด กูยิ่งสะดุ้งง่ายอยู่ไอ้บ้าเอ้ยสงสัยผมต้องลดเสียงลงหน่อยละนะไอ้หูฟังเนี่ยแม่งดังเหลือเกิน อันนี้เก็บเองมานี่มานี่มานี่เอามานี่ เอาละ มันมาละ เจอสักทีนะศัตรูเนี่ย เอาละท่านผู้ชม ผมว่าหลังจากนี้น่าจะได้มันกันแล้ว เฮ้ย เพื่อนอย่าโดนยิงดิมันทำกูใจเสีย ว่าแต่มันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ย smoke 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 เพื่อน มึงจะขับไปไหนอะ ไอ้เบอร์หนึ่งมึงอย่าห้าวนะเว้ย เบอร์หนึ่ง มันไม่ใช่หมูหมูนะเว้ยเบอร์หนึ่ง ใจเย็นๆ กูหาไม่เจอ <laughs> กูหาไม่เจอ แม่งเล่นกันแล้วแม่งเล่นกันแล้ว แม่งเล่นกันแล้ว มันเอาแล้ว ยังไง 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 จังหวะนี้ กูเนี่ยยังไงแล้วกูมาจอดตรงนี้แล้วไอ้นั่นมันก็ขับรถไปแล้ว ระหว่างนี้กูปิดประตูแล้วกูก็ไปแล้วปิดประตูตีแมวชิบหายกูไปแล้ววิ่ง วิ่งเลยเอ๋วิ่งวิ่งหันหลังก็ไปดูไม่มี กูวิ่งก่อนละแม่งไม่รอกูด้วยไอ้เบอร์หนึ่งมึงจำไว้เลย โอเคตอนนี้เราขึ้นที่สูงแล้วนะฮะ ดูซิว่าเราจะเจอศัตรูหรือเปล่าเพราะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันคนนี่ว่ะ ยิงก่อนละ ยิงก่อนละไม่ต้องถามอะยิงก่อนกูยิงก่อนละ จังหวะเนี้ยไม่ได้ด้วยไม่โดนติดต้นไม้ มองไม่เห็น นึกว่าบั๊กอะไรเมื่อกี้ ไอ้เบอร์หนึ่งแม่งโคตรห้าวเลยท่านผู้ชมแม่งเล่นอย่างห้าวอ่ะวันเนี้ย มึงไม่ขับมอไซค์ขึ้นมาข้างบนเลยวะเนี่ย อันนี้มอไซค์ใครเนี่ยไม่ใช่ของเพื่อนใช่ไหม ของเพื่อนมันจอดอยู่ใต้บันไดผมเห็นเมื่อกี้แบบถ้างั้นผมก็เอาคันนี้เลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว มา มันต้องสิงนักขับกันหน่อยละว่างานเนี้ย เอาดิ นี่มึงเจอนี่เลยนี่กูขับขึ้นเลยเป็นไงล่ะกูขึ้นเลยนี่มึงเจอกูหน่อยเป็นไง วู้ วู้ อะไร เล่นอะไร เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำอะไรเฮ้ยรถกู รถกูอย่าไปไหน มันรถกู อย่าแย่ง รถกูเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้เวร มาไป ไปเหินเวหาจังหวะที่ชนก็ไปสิมึงเหินยังไงล่ะขับขึ้นมาขับไม่เป็นเลยไอ้เรื่องจะออกยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชมแล้วออกไงอะ เอ้า อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วออกไงอะ เอาออกไม่ได้ติด <laughs> แม่งติดในแอ่ง ออกไม่ได้ เดี๋ยวต้องวนรอบก่อนท่านผู้ชมต้องวนรอบก่อน มันต้องวนรอบก่อน มันต้องวนรอบก่อน ผมทำได้ผมว่าผมทำได้ ผมว่าผมทำได้ ไป เฮ้ยแม่งไม่ได้ปะถอดใจเถอะไป กูไปละแม่งเอ้ยอยู่ไม่ได้อยู่ทำไมก็ไม่รู้ กูไปละวู้โดด เจ็บเลย แล้วกูขับขึ้นไปทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย มึงทำไปทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ผมว่าผมกลับขึ้นไปดีกว่าวะ ดูทรงแล้วกลับขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวเราต้องเอารถขึ้นไปด้วย เอาไปจอดแบบสวยๆจะได้ขับลงได้ทันทีแบบทันควัน นี่มึงเจอ ต้องเจอกูหน่อย ต้องเจอกูหน่อย จังหวะนี้นี่ดิฟเลยเป็นไงล่ะ ไป ไป ไปเอาเฮ้ยติดติดเอ้ยเอ้ย <laughs> เจริญพร เฮ้ยมีคันนึงเฮ้ยเฮ้ยมีคันนึงเว้ยเฮ้ย เล่นได้ยังเล่นได้อยู่ ท่านผู้ชม ผมว่า ตึกตรงไอ้เบอร์4ที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเลยเนี่ยดาดฟ้ามันมีคนเว้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนอยู่บนดาดฟ้า ใช่ปะ เอา mark ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะ mark ไงอะ mark ไงวะ ทิศไหนอะ เราอยู่นี่ใช่ไหมตรงนี้เหมือนจะมีคนนะเพื่อน ระวังคนนะเว้ยเบอร์4เฮ้ยนั่นไง ตายเรียบร้อย หมอบเหมือนเดิม แม่งเข้าไปลูดเลยเบอร์4เอาเรื่องจังวะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปแล้วครับ ผมว่าเราเองก็ต้องไปแล้วครับไปครับไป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  ไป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 หาเบอร์4หาเบอร์4ตอนนี้เราอยู่บนตึกกันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถามหน่อยว่าตอนลงไปเนี่ย เราโดนเห็นหมดเลยนะ เราจะรอดไปยังไงเนี่ย อ๋อก็อย่างนี้ไงอะอ๋อกูถามปุ๊บแม่งปาควันปั๊บโอเค งั้นกูก็ไปกันละทีเนี้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเกินเจ็บเกิน มึงไปเลยเพื่อนหรือมึงจะมึงให้กูไปด้วยอ่ะอ้าวกูไปก็ได้อ่ะไป กูจะพันผ้าหน่อย มาเอาติดติดเอา ใจเย็นเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น กูไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้แล้วกูกินยาอยู่กลางถนนโอ้โหมึงเจริญพรญาติโยมไอ้เวรเอ้ย ไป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 วิ่ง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  ไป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  ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ยิงใครเลย วงเริ่มบีบมาเรื่อยๆไม่รู้บ้านข้างหน้านี่มีคนหรือเปล่านะครับเราจะเข้าไปในบ้านจังหวะนี้ขออนุญาตครับบ้านใครไม่รู้ แต่กูเข้าก่อนละจังหวะนี้ไม่สนแล้วอย่าน้ำมา1ป๋อง2ป๋อง อย่าพันมา จังหวะนี้ขึ้นไปข้างบนมีใครเปล่าไม่รู้ กูเปิดประตูเรียงเลย1 2ว่างเคลียร์3เคลียร์เรียบร้อยจบ วงมาข้างหลัง แต่ว่าเหมือนกับว่าวงมันจะไม่หยุดแค่เรานะฮะเพราะฉะนั้น ไปกันต่อ ไป ชับเข้าให้ จังหวะนี้เฮ้ยข้าง ไม่เห็นกูปะวะเมื่อกี้ตอนผมโดดลงมาไม่รู้นะครับ มันเห็นผมเปล่าไม่รู้นะแต่ที่แน่เลยคือกูไปละ กูย่องก่อนละจังหวะนี้ ยังไงจังหวะนี้ยังไง เฮ้ย ยิงไหม เล่นแม่งเลยไหม เล่นแม่งเลยไหม ต้องเล่นแล้วล่ะ มันผมว่ามันเห็นแล้วล่ะมันเห็นแล้วล่ะ ชัดเลย มันเห็นแล้วละชัดเลยชัดยิ่งกว่าชัดอีกผมบอกเลย ยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง ยังไง มันอยู่หลังนั้น ยังไง ยังไง เจ็บเจ็บ จังหวะนี้ เฮ้ย เร็ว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  โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ผมมีไอเนี้ยมันทำไงอะ มันทำไงอะ ทำไงอะ ซ่อมไงอะ ซ่อมไงวะ มึงบอกว่าเป็นเครื่องซ่อมทุกวงจรไม่ใช่เหรอแล้วมึงไม่เห็นซ่อมให้กูเลย มึงซ่อมไงเฮ้ย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตายตายตายไปไปไปวิ่ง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  ไปละ ชิบหายละ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วใครอยู่อยู่กูไม่อยู่ ไปแล้วเว้ยเพื่อนลาก่อนแล้วเจอกันชาติหน้า วู้ อย่าชนอย่าชนเฮ้ยไปแล้ว ยังไงมึงเฮ้ยแม่งไม่เฉียวไอเวรเอ้ยอู้โอ้โหกระเด็นเลย